ขณะคณิกาสมาธินี่เป็นธรรมาธิ ธรรมชาติในภพภูมินั้น ในภพมนุษย์ก็มีคณิกาสมาธิอยู่ ในภพทิพย์ภพพรหมภพอรูปพรหมอะไรแต่มีอะไรก็มีคณิกะสมาธิอยู่ เพราะว่าคณิกะสมาธิเนี่ยมันจะทำให้เห็นว่าไตรลักษณ์ได้คือเห็นธรรมชาติในความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้ แต่ถ้าอุปจาระอัปปนาสมาธิเนี่ยมันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเกินไปจนกระทั่งเข้าไปยึดว่าเป็นตัวกูของกูเป็นนิจจังสุขังอัตตา แล้วเข้าไปยึดในตัวตนมันก็เลยไม่เห็นว่าไตรลักษณ์มันเข้าไปปรุงแต่ง เมื่อเราเกิดเป็นคนตั้งแต่แต่ตั้งแต่ต้นจนตายเนี่ยเรานึกว่ามันมันเที่ยงแล้วจะแสวงหาความเที่ยง นะถ้าเราถอยออกมาพิจารณาให้เห็นว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเราจะเห็นความไม่เที่ยงเนี่ยได้เร็ว แล้วเอาสติมาอยู่กับสัมปชัญญะเนี่ยมันจะเห็นกายเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้เร็วเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้เร็ว เห็นความเกิดดับของจิตได้เร็วเห็นธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้เร็ว แต่ถ้าเราเอาสติไปอยู่กับกาย ไปยึดกายจนกระทั่งอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเนี่ยมันจะเห็นว่ามันมันเที่ยง เวทนาเที่ยงจิตเที่ยง ธรรมชาตินี้เที่ยง มันเข้าไปยึดในอัตตาเป็นนิจจังสุขังอัตตา แต่ถ้าเราถอยมาอยู่ที่สติที่สัมปชัญญะคือตัดอุปทานกันทั้งห้าพยายาม พอเราเอาสติจ้องความรู้สึกปุ๊บมันก็ปล่อยวางการยึดอัตตาตัวตนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฐานกายก็ตามฐานเวทนาก็ตามฐานจิตก็ตามฐานฐานฐานธรรมก็ตาม มันจะยึด ฉะนั้นคนที่ว่ายังไม่ได้มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งก็ถามว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในกระแสโลกเนี่ยเป็นปุถุชนเนี่ยเคยอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส จะเจริญจากความรู้สึกเลยได้ไหม ถ้าปัญญามากๆแก่ทางปัญญาเลยสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย พอยกมือเนี่ยมันต้องตั้งสติกับมือแล้วแต่ไม่ยึดมือแต่ว่าจะไปไปเอาสติไปเพ่งความรู้สึกเลยก็ได้ แต่เราจะทำได้ไหมเราจะทนทำได้ไหม นะว่าการที่จะดับจากการยึด นะในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายกามกามฉันทะเนี่ยกามารมณ์เนี่ย บางทีจิตมันก็ฟุ้งซ่านทีก็จิตหดหู่แล้วก็ดับโดยการจับความรู้สึกเนี่ยถ้าเราทำได้ก็คือได้ แล้วเราทนที่จะทำได้เรามีศรัทธาที่จะทำก็ได้ แต่จะขอแนะนำว่าให้มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งด้วยและมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งคราวนี้ถ้ามาพึ่งตนอย่างเดียว มันก็จะกลายเป็นทิฏฐิทิฏฐิตนหลงตนอีกว่าเป็นกายกูเวทนากูจิตกูธรรมกูถ้าเอาสติมาไว้กับตน นะก็เอามาไว้กับตนมากๆจนกระทั่งพบความสงบมันก็เลยได้แล้วพบความสุขซึ่งเป็นรูปฌานอรูปฌาน มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งนะ นะคราวนี้มันก็ไปติดอยู่แค่นั้นคราวนี้จึงต้องมีธรรมพระพุทธธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่เกาะที่พึ่งก็คือให้เห็นพระไตรลักษณ์การที่เห็นพระไตรลักษณ์ก็ได้ต้อง ต้องเอาสติตรงที่ความรู้สึกในฐานกายในฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมนั่นถึงจะวาง นะเหมือนเราจับน้ำในมือเนี่ยเราจับน้ำอยู่แก้วหนึ่งแก้วนี้ก็คือกายเรา ยกตัวอย่างฐานกายแล้วกันแก้วนี้ก็คือร่างกายของเรา เอาสติจับแก้วนี้อยู่ก็คือเอาสติอยู่ที่กายเรา เพราะนี้เราจะเห็นว่าเราปฏิบัติเราเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเนี่ย เราจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนมาให้จับความรู้สึกนะ ความรู้สึกในฐานกายก็มีฐานเวทนาก็มีฐานจิตก็มีฐานธรรมก็ดีเอาสติไปอยู่ที่ความรู้สึก พอเราแบมือเราเชื่อพระพุทธเจ้าเราแบมือปุ๊บเนี่ย นะจะไปจับ นะ ไอ้แก้วน้ำอีกแก้วหนึ่งหรือจะไปกับของสิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าว่าคือความรู้สึกแต่แบมือจะไปจับความรู้สึกเนี่ยปุ๊บ ไอ้แก้วน้ำที่อยู่ในมือก็คือร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะหลุดออกไป มันเป็นการปล่อยวางจากฐานกายไปสู่ความรู้สึก นะแค่นั้นเอง แต่ไอ้ฐานกายก็มันก็มีเสน่ห์กายเวทนาจิตเนี่ยทำให้เรามีสติสมาธิและเกิดความสงบขึ้นมาได้ นะมาทำให้มีศรัทธาในพุทธศาสนา ในชั้นสมถะเนี่ยได้ แต่ถ้าเราจะตัดอุปทานจากการที่เรียกว่า รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส ทำอารมณ์ภายนอกเลยโดยมาย้ายมาที่ความรู้สึกได้ไหมได้ ได้แต่เราจะมีศรัทธาที่ศรัทธาแข็งแรงพอที่จะทำต่อไปจนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานไหม นะเพราะว่าการบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยนอกจากมีตนเป็นนิกรที่พึ่งแล้วต้องมีธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดอุปทานในขันธ์ทั้งห้าให้ได้ ตัดอุปทานภายนอกอ่ะก็เรียกตัณหามาเกิดขึ้นที่รูปก็ต้องดับที่รูปตัณหาเกิดที่ตาดับที่ตาตัณหาเกิดที่เสียงดับที่เสียงตัณหาเกิดที่หูดับที่หู เห็นไหมเล่าเดินทางนิพพานต้องมีสติตรงสัมปชัญญะ เพราะนั้นการที่เราจะเรียกร้องศรัทธาให้เกิดขึ้นมาก่อนเราต้องเอาสติไว้กับตนก่อนมีตนเป็นนิกรที่พึ่ง ไอ้รูปฌานสี่รูปฌานสี่เนี่ยมันได้เจอสัมผัสนิรามิสุข สุขที่ไม่มีอามิตร สุขที่ไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส ไม่ได้เอาวัตถุ สิ่งของมาเป็นอามิตร คนจนก็เลยปฏิบัติได้ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองมีอะไรก็ปฏิบัติทำได้ แก่ก็ได้เด็กก็ได้คนพิการเนี่ยถ้ายัง ถ้ายังไม่ถึงเป็นอภัพพบุคคลก็ปฏิบัติได้ นะถ้าฟังภาษากันเข้าใจแล้วก็ลองทำตามก็เดินสติตามเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่นะจงมีตนมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่เกาะที่พึ่ง เพราะนั้นการที่เราจับความรู้สึกแต่ละครั้ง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 เนี่ยความรู้สึกจากน้อยเนี่ยไปมากเนี่ย สมาธิเริ่มก่อตัวขึ้น สติเมื่อเราเจริญสติเนี่ยสติอยู่กับความรู้สึกในฐานกายเนี่ยมากเข้ามากเข้ามากเข้าสมาธิเริ่มก่อตัวขึ้น จนกระทั่งเต็ม นะไม่ไปทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์แล้วเรียกว่าเราเจอคณิกะสมาธิแล้ว เห็นความเป็นหนึ่งความเป็นเอกภาพของจิต นะที่อยู่กับสังขารนี้เป็นคณิกะสมาธิ ถ้าเราทำคณิกะตัวสมาธินี้ให้ชัดเจนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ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 นะในอิริยาบถต่างๆนี่เรียกเราเราเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เขาเรียกว่าจนกระทั่งเห็นแน่นหน้าอกเครียดศีรษะแล้วก็โปร่งออกแล้วก็เรียกว่าเห็นวิปัสสนาแล้ว เห็นวิปัสสนาแล้วถ้าข้ามจากภพหยาบไปสู่ภพภูมิละเอียดได้ก็เป็นวิเป็นคณิกาสมาธิในชั้นละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็ดูจากหยาบไปสู่ละเอียดเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็เป็นคณิกาสมาธิในชั้นที่ละเอียดสูงๆขึ้นไป ก็เรียกว่าเราเห็นเอาเราดูสมาธิธรรมชาติเห็นพระไตรลักษณ์เนี่ยฟังยากหน่อยนะ นะเพราะฉะนั้นภพภูมิเนี่ยภูมิหยาบก็มีคณิกะสมาธิภูมิละเอียดภูมิทิพย์ภูมิพรหมภูมิอรูปพรหมอะไรมันก็มีคณิกะสมาธิของมันอยู่ในภพภูมิของมัน นะ เพราะนั้นก็น้ำแพ้มากระทั่งภูมิเทวดาเนี่ยก็ยังมีอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิพระเทวดาได้ฌานก็มีมนุษย์ก็มี อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิก็มีเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราเจริญคณิกะสมาธิเนี่ยเพื่อให้เห็นพระไตรลักษณ์ถ้าเป็นเป็นสมาธิธรรมชาติ แล้วคณิกะสมาธินี่จะต้องเต็มชั่วขณะ นะถ้าเป็นอุปจารสมาธินี่ก็เกิดจากคณิกะสมาธิที่ต่อเนื่องนานๆนานๆในจุดเดียวอารมณ์เดียวอยู่อย่างนั้นมันก็เลยเป็นอุปจารสมาธิเฉียดฌาน แล้วถ้าเราทำต่อไปมันก็จะยิ่งละเอียดสงบมากเข้าก็จะเป็นอัปปนาสมาธิก็คือเริ่มตั้งแต่ปฐมฌานถึงจตุตฌาน แล้วก็อรูปฌานตามลำดับ นะคงจะเข้าใจนะ ว่า นะ คณิกะสมาธิกับสติสัมปชัญญะต่างกันอย่างไร นะแล้วก็มันก็คือปฏิบัติแล้วมันก็คือสติปัฏฐานสี่ใช่ มันก็คือสติปัฏฐานสี่อ่ะ แล้วมันก็คือสติสติความรู้สึกสติสัมปชัญญะนั่นแหละ แต่สติสัมปชัญญะเราเนี่ย เต็มขนาดไหน ในแต่ละขณะจิต ในแต่ละขณะจิตถ้ามันเต็มเป็นเอตเอเอกัคตาจิต ในขณะนั้นก็เรียกว่าเป็นคณิกะสมาธิ ถ้าเราจะทำฌานก็เราก็ดูเหมือนกับดูใจเต้นที่จุดเดียวเนี่ย มันก็จะจะแด่งดิ่งลึกได้ดับดับสมาธิได้ เข้าฌานได้ แต่ถ้าเราดูแบบปล่อยๆดูเราดูคณิกะสมาธิเนี่ยแล้วเราเราเต็มในเรียบทนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็ย้ายนั่งนอนยืนเดินเนี่ยเราเท่าทันอยู่ตลอดเวลาเป็น นะเป็นอารมณ์การปฏิบัติ นะในภพภูมิวันนั้น นะเป็นคณิกะสมาธิสมาธิธรรมชาติ